เม็ดเลือดขาวต่ำมากผิดปกติเกิดจากสาเหตุอะไรนะคะ แล้วจะแก้ไขยังไงโรคใครบ้างที่มีโอกาสที่จะเกิดภาวะเม็ดเลือดขาวต่ำนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราต้องทราบก่อนนะคะว่าเม็ดเลือดขาวเนี่ยมีอยู่หลากหลายชนิด เม็ดเลือดขาวมีหน้าที่เป็นเสมือนทหารในการที่จะต่อสู้กับเชื้อโรค ซึ่งเม็ดเลือดขาวชนิดที่เรารู้จักกันดีก็คือแมคโครฟาจซึ่งแมคโครฟาจก็จะเป็นทหารด่านหน้านะคะ แล้วก็ยังมีเม็ดเลือดขาวต่างๆอีกหลายชื่อนะคะ โมโนไซต์ นิวโทรฟิลอะไรแบบนี้นะคะ แต่ทีเนี้ยเม็ดเลือดขาวของเราทุกคนเนี่ยโดยปกติ ถ้าเรามีร่างกายที่ไม่ได้บกพร่องมาตั้งแต่เกิด เราก็มีภาวะเม็ดเลือดขาวปกติ เพราะแท้จริงแล้วการผลิตเม็ดเลือดขาว การผลิตเม็ดเลือดแดง การผลิตเกล็ดเลือดเนี่ยมาจากเซลล์ไขกระดูกค่ะ ถ้าเกิดว่าร่างกายเราเนี่ยมีภาวะปกติ ร่างกายจะมีระบบ automatic นะคะ ในการสร้างเกล็ดเลือด สร้างเม็ดเลือดแดง สร้างเม็ดเลือดขาวขึ้นมาที่ไขกระดูกของเรา ซึ่งเราจะสังเกตไหมคะว่าหมอเนี่ยมักจะเจาะที่ไขกระดูก เพื่อที่จะดูว่ามีการติดเชื้อหรือเปล่า เพราะว่าเม็ดเลือดขาวเนี่ยมีปริมาณที่น้อยเกินกว่าปกติ ซึ่งปกติเนี่ยก็จะมีอยู่ที่ 4,500 ถึง 10,000 ตามหน่วยของเขาเนาะก็จะอยู่ตัวเลขระหว่างนี้ แต่ทีเนี้ยสาเหตุจริงๆของการที่เม็ดเลือดขาวเนี่ย มีน้อยมากเกินกว่าปกติเนี่ยมันเกิดมาจากอะไรนะคะเนี่ยจะให้ทุกคนเนี่ยเรียนรู้ร่างกายตัวเองด้วยนะคะ ถ้าสมมุติว่าวันนี้เราไม่ได้เป็นความบกพร่องมาตั้งแต่เกิดนะคะ หมายความว่าเราไม่ได้เป็นโรค ลูคีเมีย ไม่ได้เป็นโรคไขกระดูกฝ่อหรือว่าไม่ได้เป็นภาวะมาตั้งแต่เกิด ซึ่งภาวะเม็ดเลือดขาวที่ต่ำเกินกว่ามาตรฐานนะคะ ที่เกิดมาตอนหลังๆเนี่ยมันไม่ได้ว่าจู่ๆจะเกิดขึ้นมานะ มันจะต้องมีสาเหตุอย่างที่ทราบกันดีนะว่าบริเวณไขกระดูก ซึ่ง เซลล์ไขกระดูกเนี่ย จะเป็นตัวอัตโนมัตินะคะ ในการที่จะสร้าง เม็ดเลือดแดง เม็ดเลือดขาว เกล็ดเลือด ทีนี้เมื่ออายุมากขึ้น ภาวะเนี้ยเกิดการปิดสวิตช์ค่ะ เมื่อถูกปิดสวิตช์ลงเซลล์ไขกระดูกก็ไม่สามารถที่จะผลิตเม็ดเลือดขาว เม็ดเลือดแดง เกล็ดเลือดได้ตามปกติได้ แล้วอะไรทำให้เกิดการปิดสวิตช์ สิ่งที่จะทำให้ร่างกายเกิดการปิดสวิตช์นั่นก็คืออนุมูลอิสระค่ะ ซึ่งอนุมูลอิสระเนี่ยโดยปกติอนุมูลอิสระเป็นทฤษฎีความแก่นะคะ แต่อนุมูลอิสระ เรารู้กันดีอยู่แล้วว่าเขาเกิดขึ้นตลอดเวลาเราไม่สามารถจะหยุดเขาได้ แต่เราสามารถที่จะทำให้เขาเนี่ยเกิดขึ้นน้อยลง และเราสามารถที่จะช่วยเหลือร่างกายด้วยการหาสารต้านอนุมูลอิสระ เข้ามาใช้นะคะ เพื่อป้องกันภาวะที่เกิดอนุมูลอิสระซ้ำซ้ำซ้ำเมื่อพอเกิดอนุมูลอิสระซ้ำก็จะเกิดภาวะที่เรียกว่าเหมือนเราโดนชกบ่อยๆอะค่ะ มันจะเกิดการช้ำการเป็น ห่อเลือดการเป็นสนิมเกิดการอักเสบซึ่งนักวิทยาศาสตร์เขาเรียกว่า oxidative stress และภาวะที่ทำให้ร่างกายเนี่ยมีความอักเสบเนี่ยสิ่งที่ตามมาก็คือร่างกายจะไม่สามารถทำงานได้ตรงไปตรงมาเหมือนเดิมค่ะ ก็เหมือนกับเวลาที่เราถูกซ้อมนะเราก็ไม่สามารถไปวิ่งไม่สามารถที่จะทำอะไรต่างๆได้อย่างแข็งแรงแบบนี้ค่ะ เซลล์ในร่างกายก็เช่นเดียวกันเพราะเซลล์ทุกๆเซลล์ในร่างกาย37ล้านล้านเซลล์เนี่ยมีหน้าที่ผลิตโปรตีนเพื่อที่จะสนับสนุนให้ระบบอัตโนมัติแต่ละระบบทำงานตามหน้าที่ของตัวเองนะคะโดยที่มียีนอยู่ หมื่นกว่ายีนหรือ 20,000 กว่ายีนนี่แหละเป็นตัวควบคุมการทำงานตัวนี้ แต่ว่าการที่ถูกอนุมูลอิสระโจมตีบ่อยครั้งและทำให้เกิด oxidative stress ตามจุดต่างๆก็จึงทำให้บริเวณที่เป็นอวัยวะต่างๆเนี่ยระบบต่างๆถูกปิดสวิตช์ลงค่ะ ไขกระดูกเนี่ยถูกปิดสวิตช์จากการที่เกิดอนุมูลอิสระและทำให้เกิดภาวะ oxidative stress ก็จึงไม่สามารถผลิตจำนวนเม็ดเลือดขาวจำนวนเม็ดเลือดแดงเกล็ดเลือดได้ตามปกติ ทีนี้หลายคนก็จะบอกว่าเอ๊ะและอนุมูลอิสระมันเกิดขึ้นมาได้ยังไงโดยปกติถ้าเรานั่งอยู่แค่เราเคลื่อนไหวกับพริบตาขยับเขยื้อนเคลื่อนกายนะคะอนุมูลอิสระก็เกิดขึ้น3ล้าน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 ต่อวินาทีแล้วนะแต่อนุมูลอิสระจะมากขึ้นอีกเมื่อเรากินอาหารขยะเมื่อเราเครียดเมื่อเรากินน้ำตาลเมื่อเราพักผ่อนน้อย อันนี้ก็เกิดขึ้นเยอะแล้วนะและจะเยอะมากขึ้นกว่านี้อีกเมื่อเราไปเจอสารเคมีค่ะโดยเฉพาะคนที่เป็นมะเร็งแล้วไปทำคีโมไปฉายแสงไปเจอสารเคมีก็จะเป็นตัวเร่งให้เกิด อนุมูลอิสระมากยิ่งขึ้นอนุมูลอิสระเกิดขึ้นเมื่อเราเจอสารพิษเมื่อเราใช้ร่างกายล่วงหน้าใช้ร่างกายเกินออกกำลังกายเยอะมากเกินไปแบบเนี้ย และเมื่อเกิดอนุมูลอิสระแบบนี้แล้วเกิดภาวะ oxidative stress แล้วเรายังไม่สามารถที่จะ balance หมายถึงว่าไม่สามารถทำร่างกายให้สมดุลในส่วนของ อนุมูลอิสระแล้วก็ในส่วนของต้นทุนของร่างกายนั่นก็คือสารอาหารหรือว่าสารต้านอนุมูลอิสระ ถ้าวันนี้เราไม่สามารถทำให้สมดุลได้สวิตช์ในการทำงานของระบบอัตโนมัติก็จะค่อยๆปิดตัวลงซึ่งเซลล์ไขกระดูกเนี่ยนะคะก็เป็นระบบอัตโนมัติของร่างกายนะคะวันนี้ถ้าเรายังไม่สามารถเปิดสวิตช์การทำงานของระบบเซลล์ไขกระดูกได้เราก็จะมีปัญหาไปเรื่อยๆค่ะมันก็จะเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายมันจะไม่มีการแก้ไข แต่วันนี้นะคะ เราสามารถที่จะกู้คืนระบบเซลล์อัตโนมัติได้แล้ววิธีการที่จะกู้คืนก็คือมีตั้งแต่ทุกคนมีตั้งแต่การหยุดพิษหลักการเดียวกันเลยค่ะหยุดพิษระบายพิษซึ่งการหยุดพิษคือการไม่นำอาหารที่เป็นอาหารที่ไปทำให้ระบบภูมิคุ้มกันเนี่ยต่ำลงไม่ไปทำให้เซลล์อักเสบไม่กระตุ้นอินซูลินก็อย่างเช่นอาหารน้ำตาลอาหารแป้งแปรรูปอาหารของเทียม และในกรณีคนที่เป็นโรคเบาหวานไต โรคมะเร็งพวกนี้ก็จำเป็นจะต้องหยุดอาหารที่ไปเป็นอาหารของเชื้อโรคเนาะเพราะว่าในเนื้อสัตว์ก็จะมีแอมโมเนียที่จะทำให้การกรองของไตเนี่ย ลดประสิทธิภาพลงไปแล้วคนที่มีการกรองของไตที่ประสิทธิภาพแย่อยู่แล้วไปกินเนื้อสัตว์ก็ยิ่งแย่หนักไปอีกนะคะคนเป็นมะเร็งก็เช่นเดียวกันถ้าวันนี้มีสารต้านอนุมูลอิสระน้อยแต่ไปกินเนื้อนมไข่ที่เป็นอาหารของเซลล์มะเร็ง วันนี้ก็อาจจะแพ้เซลล์มะเร็งและถ้าแพ้ทุกวันแพ้ทุกวันโอกาสที่ร่างกายจะกู้คืนก็เป็นไปได้ไม่ง่ายนักนะคะทีนี้ถ้าเราไม่สามารถที่จะหยุด พฤติกรรมหยุดพิษได้เราก็ต้องรู้จักการระบายพิษ ซึ่งการระบายพิษก็มีหลักการตั้งแต่การดีท็อกเอาขับถ่ายให้ออกไปนะแล้วก็ทำเลือดลมให้ไหลเวียนเดินสะดวกดื่มน้ำให้มากพอพักผ่อนให้เพียงพอแล้วก็เติมสารเขาเรียกว่าเติมสารที่ไปช่วยสนับสนุนการทำงานของเซลล์ไขกระดูกซึ่งสารเบต้ากลูแคนเนี่ยเป็นสารเขาเรียกว่าสารอาหารที่ดีที่สุดในโลกนะคะที่สนับสนุนการทำงานของเซลล์ไขกระดูกสนับสนุนให้เม็ดเลือดขาวแข็งแรงขึ้นและคนที่ต้องการที่จะทำให้สวิตช์เซลล์ไขกระดูกเนี่ยกลับมาทำงานอย่างอัตโนมัตินอกเหนือจากการหยุดพิษระบายพิษที่จะต้องใช้ระยะเวลานิดนึงนะคะแต่ถ้าสมมติว่าวันนี้ทุกคนที่ถามนี้จะมีท่านที่ถามนี้นะคะกำลังให้คีโมฉายแสงอยู่ด้วยเราต้องเข้าใจว่าในแต่ละวันนะอนุมูลอิสระเนี่ยเกิดขึ้น3ล้าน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 ต่อวินาทีนะคะแต่เมื่อไปโดนสารเคมีหรือไปโดนยาคีโมมันก็จะเพิ่มขึ้นเป็นอีก10 10 10 10 เท่าอ่ะทุกคน เพราะฉะนั้นการเติมสารต้านอนุมูลอิสระหรือการเติมสารอาหารยังไม่เพียงพอในการที่จะไปช่วยกู้คืนร่างกายอะค่ะนวัตกรรม NRF2 NRF1 Probio เนี่ยก็จึงเป็นสิ่งที่ เป็นงานวิจัยนะคะเพื่อที่จะกู้คืนทำให้ระบบอัตโนมัติที่ถูกปิดสวิตช์ลงจากการที่ป่วยสะสมจากพิษหรือว่าจากการที่ถูกสารเคมีจากการที่เป็นโรคก็ตามเป็นทางรอดนะคะสำหรับเป็นตัวเลือกสำหรับคนที่มีเหตุและมีปัจจัยที่เห็นว่า เราใช้วิธีอย่างอื่นไปทานสารอาหารอย่างอื่นมาเยอะแยะมากมายแล้วแต่มันไม่เห็นผลก็สามารถที่จะมาเลือกใช้นวัตกรรมได้ส่วนในคนที่ไม่ได้คีโมฉายแสงเนี่ยจะบอกแบบนี้ก็มีหลายคนนะคะที่สามารถกู้คืนระบบการทำงานของร่างกายได้ด้วยการใช้วิธีธรรมชาติแบบ 100% แต่นี้ก็เข้าใจนะว่าไลฟ์สไตล์หรือว่าความเป็นอยู่ในปัจจุบันเนี้ยทุกคนก็ต้องเร่งรีบต้องไปทำงาน การใช้สารต้านอนุมูลอิสระที่เป็นเทคโนโลยีที่สามารถจัดการ1ต่อ1ล้านโมเลกุลความหมายก็คือว่าวันนี้ถ้าอนุมูลอิสระมันเยอะเราจำเป็นจะต้องใช้อัตราความรุนแรงที่1ต่อ1ล้านโมเลกุลค่ะซึ่งในปัจจุบันอาหารเสริมเนี่ยทำได้แค่ 1 ต่อ 1 โมเลกุล เพราะฉะนั้นนวัตกรรม NRF2 จึงเป็นทางรอดนะคะสำหรับคนที่ยังจำเป็นนะจะต้องไปคีโมไปฉายแสง หรือว่าจะต้องไปผ่าตัดอะไรก็ตามที ตัวนี้จะเป็นตัวช่วยเขาเรียกว่าจัดการกับอนุมูลอิสระ ปกป้อง ลดการอักเสบ ช่วยดูแลระบบในร่างกายรวมถึงกู้คืนยีน ยีนก็คือระบบรหัสพันธุกรรม ซึ่ง เราอาจจะถูกทำลายจากการที่เราเจ็บป่วยหรือจากการใช้ชีวิตก็ตามที แต่ว่าเทคโนโลยีเนี่ยจะเป็นการย้อนกลไกของร่างกายค่ะ ให้กลับไปทำงานตามระบบอัตโนมัติเหมือนเดิม จริงๆแล้วการดูแลสุขภาพนะคะ หัวใจสำคัญก็คือว่าเราจำเป็นจะต้องกู้คืนระบบอัตโนมัติทั้งหมดให้กลับคืนมาค่ะ ด้วยการไม่แทรกแซงเขาด้วยสารเคมี ด้วยพฤติกรรมที่ใช้ร่างกายเปลือง ร่างกายเกินก็ตาม แล้วกลับมาใช้ธรรมชาติ ซึ่งธรรมชาติก็มีหลายแบบทุกคน ตั้งแต่แบบที่ธรรมชาติเดิมที่เราไปกินผักกินพืช ธรรมชาติจากการที่เราทำอาหารปรุงเอง ธรรมชาติจากการที่เราหายใจเอาออกซิเจน เพื่อที่จะไปดูแลร่างกาย เราฝึกสมาธิเพื่อที่จะให้ต่อมไพเนียลเนี่ยได้มีการทำงานและมีการหลั่งฮอร์โมน เพื่อที่จะทำให้ร่างกายเนี่ยมีการดีท็อกซ์แล้วก็มีการสนับสนุนให้ร่างกายเยียวยาตัวเอง ถ้าเราใช้วิธีต่างๆมาแล้วมันได้ผลมันก็ดีกับทุกคนนะคะ แต่วันนี้เนก็เสนออีกหนึ่งทางก็คือทางรอด ด้วยการกู้ยีนการใช้นวัตกรรม NRF2 NRF1 รวมถึงสารอาหารที่ไปสนับสนุนการทำงานของเซลล์ไขกระดูก นั่นก็คือเบต้ากลูแคนนะคะสำหรับใครที่สนใจผลิตภัณฑ์ก็ทักที่หลังคลิปนี้ได้เลยนะคะ